ม.33 เรารักกัน เตรียมตัวโหลดเป๋าตังรอไว้เลย ผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ ที่จะเตรียมตัวลงทะเบียนเข้าโครงการม.33 เรารักกันนะคะ ระหว่างที่รอเราสามารถที่จะดาวน์โหลด แอปเป๋าตังรอไว้ในเครื่องได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังไว้ในเครื่องนะคะ เพื่อจะได้ใช้เงินในโครงการเราชนะม.33 เรารักกัน สำหรับการลงทะเบียนโครงการม.33 เรารักกัน ก็จะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ จ่ายเงินจำนวน 4,000 บาท จ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาท ให้กับจำนวนผู้ประกันตนมาตรา 33 สัญชาติไทยเท่านั้น และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 9,200,000 คน โดยการจ่ายจะจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น ไม่จ่ายเป็นเงินสดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตั้งแอปเป๋าตังรอไว้เลยนะคะสำหรับม.33 วิธีการติดตั้งและลงทะเบียนแอปเป๋าตังนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเปิด App Store หรือ Google Play หรือ Play Store ขึ้นมาก่อนนะคะ สมาร์ทโฟนที่ต้องการติดตั้งจะต้องเป็นระบบ Android 5.0 ขึ้นไป หรือเป็น iPhone ที่มี iOS 9.0 ขึ้นไปนะคะ พอเข้าไปที่ Play Store แล้วสำหรับระบบ Android นะคะ ให้เราค้นหาพิมพ์คำว่าเป๋าตังนะคะ แล้วก็กดค้นหา เสร็จแล้วระบบก็จะค้นหาแอปเป๋าตังขึ้นมาให้เราเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
ให้ไปดูที่คลิปวิดีโอและทำตามนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นให้ไปที่ไอคอน Play Store นะคะ กดเข้าไปที่ไอคอน Play Store เสร็จแล้วจะมีหน้าตาอย่างนี้เด้งขึ้นมา ให้เราพิมพ์เข้าไป ค้นหาคำว่าเป๋าตังนะคะ เสร็จแล้วก็กดค้นหา มันจะเด้งขึ้นมานะคะ ให้เรากดปุ่มคำว่าติดตั้งนะคะ เราก็รอสักพักนึงนะคะ ถ้าเกิดติดตั้งเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ ให้เรากดที่ปุ่มเปิดนะคะ เพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตัง มันก็จะเด้งเข้ามาในแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็จะให้เราตั้งรหัสพิน 6 หลัก เราก็ตั้งพิน 6 หลักเลยนะคะ รหัสพิน 6 หลักนี้ จะเก็บไว้ใช้เวลาเราเข้าใช้งานแอปเป๋าตังทุกๆครั้งนะคะ เวลาเราลงแล้วเราก็ต้องจำรหัสพินไว้ด้วยนะคะ ถ้าลืมจะไม่สามารถที่จะ เข้าแอปเป๋าตังได้เลยค่ะ จะถูกล็อกค่ะ ถ้าเราใส่รหัสผิด ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราใส่ เลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์นี้ทางระบบจะส่งหมายเลข OTP มาให้เรานะคะ โทรศัพท์นี้ต้องอยู่กับเราและต้องเป็นของเราที่ใช้ประจำนะคะ ถ้าเราใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากด ขอรับรหัส OTP นะคะ ระบบก็จะส่งหมายเลขรหัส OTP มาที่เครื่องของเรา เราก็จะนำเลขรหัส OTP นั้นลงมากรอกที่ช่องด้านล่างนะคะ พอกรอกเสร็จแล้วก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่มตกลงค่ะ พอเรากดตกลงเสร็จแล้วก็จะเข้ามาหน้าตั้งค่าพินใหม่นะคะ ก็ให้ใส่ รหัส 6 หลักที่เราตั้งพินเมื่อตอนแรกนะคะ 6 หลัก ใส่ลงไป พอเราใส่เสร็จแล้ว มันก็จะเด้งเข้ามาอีก หน้าหนึ่งให้เรายืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เลข 6 หลักที่เราใส่ไปเมื่อกี้นี้ให้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็จะให้เราใส่รหัสพิน 6 หลักเมื่อกี้นี้เพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตังนะคะ พอเราใส่เสร็จแล้ว มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเป๋าตังนะคะ ก็จะเป็น หน้านี้นะคะ มี G Wallet ในเมนูของแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่ม G Wallet นะคะ มันจะเข้ามาหน้านี้นะคะ ตอนนี้ก็มีแค่ 2 เมนูก็คือ สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ถ้าใครมีทั้ง2สิทธิ์นะคะ ก็จะ มี 2 เมนูนี้นะคะ ส่วน เมนู เราชนะนะคะ
ต้องรอวันที่ 15 มีนาคม ถึงจะมีปุ่มขึ้นมาให้กดยืนยันการรับสิทธิ์นะคะ ก็จะมีเมนูเราชนะปรากฏขึ้นมาใน
แอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มยืนยันรับสิทธิ์นะคะ พอเรายืนยันรับสิทธิ์เสร็จแล้ว ก็จะ ที่หน้าแอปเป๋าตังเราก็จะมีเมนูเราชนะเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ทันทีนะคะ วิธีการใช้สิทธิ์แล้วก็คลิกที่ปุ่มใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็ซื้อสินค้า ที่ร้านธงฟ้าที่เปิดใช้แอปถุงเงิน แล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ แล้วก็ร้านค้าที่เปิดเข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะ
ผู้ได้รับสิทธิ์คนละ 4,000 บาท ของม.33 นะคะ มีเงื่อนไขดังนี้ 1. ต้องมีสัญชาติไทย 2. เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 3. ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 4. ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน 500,000 บาท เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2564 ผ่านร้านค้าเดียวกันกับโครงการเราชนะ โอนเงิน 4 ครั้ง สัปดาห์ละ 1,000 บาท สำหรับม.33 นะคะ ก็รอลงทะเบียนที่ www.m33raochana.com นะคะ ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ นี่เป็นตารางกำหนดการลงทะเบียนและเงื่อนไขโครงการม.33 เรารักกันนะคะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม ลงทะเบียนผ่านเว็บ และตรวจสอบการรับสิทธิ์ที่ www.m33raorakkan.com วันที่ 8 ถึง 14 มีนาคม 64 ธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรอง วันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม 64 กดใช้งานและกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันที่ 22 29 มีนาคม และวันที่ 5 วันที่ 12 เมษายน 64 ได้วงเงินผ่านเป๋าตัง 1,000 บาท วันที่ 22 มีนาคม ถึง 31 พฤษภาคม 64 เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะ ส่วนวันที่ 15 มีนาคม ถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบนะคะ เราก็สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 28 มีนาคม 64 นะคะ วันที่ 29 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 64 ธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรอง วันที่ 5 ถึง 11 เมษายน 64 กดใช้งานและกดยืนยันตัวตน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันที่ 5 กับวันที่ 12 เมษายน 64 ได้วงเงินผ่านเป๋าตังจำนวน 2,000 บาทนะคะ วันที่ 5 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม 64 เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะ สำหรับเงินโครงการม.33 เรารักกัน จะโอนเข้าทุกวันจันทร์นะคะ เริ่มโอนวันแรกวันที่ 22 มีนาคมนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือไทม์ไลน์ของโครงการม.33 เรารักกันนะคะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ